สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขนำโชคเด่นตามดวง งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2563 มาวิเคราะห์ วิจารณ์ตัวเลขเด่นลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมจะได้มีข้อมูล แนวทางการหาเลขเด่นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาดูดวงเลขโคจร ในช่วง วันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะครับ เลขที่โคจรดวงดาวที่โคจรในแต่ละราศีมีผล เกี่ยวกับในวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าในวันที่ 1 สิงหาคมตรงกับวันเสาร์นะครับ ตรงกับวันเสาร์ แล้วก็ วันขึ้น 13 ค่ำเดือน 9 ข้างขึ้นนี้นะข้างขึ้นถือว่าเป็นช่วงพระจันทร์ส่องแสงสว่าง ใกล้จะเต็มดวงนะครับใกล้จะเต็มดวงฉะนั้นรัศมีของดาวจันทร์ ในช่วงวันที่ 1 สิงหาคมถือว่าส่งผลอิทธิพล แรงมากนะครับแต่ว่าดวงดาวที่ มีกำลังองศามากก็ชอบจะ ออกนะครับจะออกมาเป็นตัวเลขในวันที่ 1 นะครับ มาดู ลัคนาจรนะครับลัคนาจรที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลออก ในวันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะครับลัคนาจรจับ ได้อยู่สถิตอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกจะอยู่ในช่วงประมาณ 15:30 น.ถึง 15:50 น.จะเป็นที่ทราบผลรางวัลเลขท้าย3ตัวหน้า2ครั้ง3ตัวหลัง2ครั้งเลขท้ายรางวัล2ตัวล่าง1ครั้งและ เลขรางวัลที่1 1ครั้งอยู่ในช่วงประมาณนั้นนะครับถ้าจับลัคนาจรก็จะอยู่ในราศีพิจิกครับดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกคือดาวอังคารครับ ดาวอังคารและวันกำลังวันที่ออกคือวันเสาร์ครับวันเสาร์เป็นวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่16นะครับ ดวงที่ส่งผลกับดวงดาวนะครับท่านนี้ สำหรับราศีพิจิกดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารครับดาวอังคาร เป็นเลขเด่นดวงหนึ่งครับตกอยู่ในตำแหน่งไหนครับดาวอังคารก็คือเลข3ครับ มาอยู่ในตำแหน่งของราศีมีนครับราศีมีนตนุกรุมพระสัจจพันธุปุตตะราศีมีนซึ่งมีดาวเกตเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับดาวเกตคู่กันอยู่3กับ9ตัวนี้คู่กันอยู่นะครับคู่กันอยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดาวที่ส่งผลอิทธิพลอีกดวงหนึ่ง ดาวที่ส่องแสง รัศมี90องศาคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์คือเลข6ส่งรัศมีเล็งตรงข้ามกับราศีพิจิก90องศารัศมีแรงนะครับรัศมีแรงดาวดวงหนึ่งครับอีกดาวดวงหนึ่งอีกดาวคู่หนึ่งคือดาว พฤหัส ดาวอาทิตย์กับดาวพุธพอได้ตำแหน่งโยกหลังนะครับโยกหลัง ปัตตนิวรณสุภะอยู่ในเรือนสุภะคือดาวโยกนะดาวโยกเป็นตรีโกณกันนะครับเป็นตรีโกณส่งผลให้ ดวงดาวที่ส่งผลรัศมีจาก ราศีพิจิกดาวที่ส่องแสงถึงมีดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธ ดาวอังคารและดาวเกต5ดวงนี้ส่งผลดีมากนะครับฉะนั้น เลขกำลังเด่นในวันที่1สิงหาคม2563ครับ เลขกำลังเด่นที่ผม เลขกำลังเด่นนะครับที่มีองศาแรงนะครับ องศาแรงจะมีอยู่ด้วยกัน4ตัวครับ4ตัวเลขด้วยกันเพราะ รัศมีองศา27 28องศานะครับ ดาวที่มี27 28องศาก็มีส่งผลเต็มที่ก็คือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ส่งผลโดดเด่นที่สุดนะครับ28องศานะครับอยากเคลื่อนย้ายเต็มทีครับฉะนั้น ในวันที่1สิงหาคมนะครับดาวที่ส่งผลก็คือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ส่งผลโดดเด่นมากครับส่งผลโดดเด่นมากดวงหนึ่งครับรัศมีแรงครับ28องศาครับ ดาวอีกดวงหนึ่งครับดาวอีกดวงหนึ่งจะเคลื่อนย้ายในวันเดียวกันครับคือวันที่3ก็คือดาว เกตครับ คือเลข9ครับดาวเกตส่งผลเต็มที่ครับส่งผลเต็มที่นะครับ28องศาเช่นเดียวกันครับจะย้ายโคจรเคลื่อนย้ายราศีในวันเดียวกันนะครับ ในวันที่3สิงหาคมครับเลขดาวศุกร์กับดาวเกตคือเลข6กับเลข9ครับรัศมีประกอบกันองศาแรงครับส่วนอีกดาวดวง2ดวงครับก็คือดาวพฤหัสนะครับ28องศาครับ แล้วก็ดาวเสาร์28องศาเช่นเดียวครับดาวสีดวงนี้โดดเด่นมากนะครับดาวสีดวงนี้โดดเด่นมากถ้าไล่ตาม ลัคนาจรที่เวลาสลากกินแบ่งรัฐบาลออกส่งผลกับเจ้าเรือนลัคนานะครับส่งผลกับเจ้าเรือนลัคนาดาวศุกร์นี้เล็งครับดาวศุกร์เล็งโดดเด่นมากครับแล้วก็ดาว อาทิตย์กับดาวพุธนี่ส่องแสงถึงนะครับส่องแสงถึงได้โยกหน้านะครับแล้วก็ดาว อังคารกับดาวเกตส่งผล เล็งถึงนะครับส่งผลเล็งถึงส่วนดาวที่มีรัศมีแรงก็คือดาวพฤหัสและดาวเสาร์ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ในวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในวันที่1สิงหาคมตรงกับวันเสาร์ครับดาวกำลังวันเสาร์ก็คือ เลขกำลังวันเสาร์ก็คือ เลข7ครับแล้วก็มีอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะครับอยู่ในตำแหน่งครับแล้วมีดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งนี้ครับดาวจันทร์ก็ส่งผลนะครับท่านที่เกิดในราศี ธนูครับ เตรียมเฮไว้นะครับมีโชคมีลาภแน่นอนครับ ราศีธนูราศีที่ดาวจันทร์โคจรมาต้องลัคนาเกิดต้องพฤหัสนี้มีโชคลาภนะครับมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นนะครับ เลขที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็สำหรับท่านที่เกิดราศีธนูก็อยู่ในกลุ่มนี้ครับเลข5เลข7เลข2นะครับนี่คือ ดวงดาวที่ส่งผลอิทธิพลให้ ดวงดาวที่ส่งแสงถึงนะครับมาสรุปดวงดาวเด่นนะครับดาวเด่นทั้งหมดเด่นที่สุดก็มีอยู่ดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวเกตครับคือเลข6เลข5เลข7เลข9ครับส่วนดาวเจ้าเรือนลัคนาจรคือดาวอังคารก็ส่งผลโดดเด่นอีกดวงหนึ่งครับและก็ดาวพุธนะครับเป็นดาวโยกหน้าดาวโยกหน้าคู่กับดาวอาทิตย์ครับคู่กับดาวอาทิตย์คือเลข1กับเลข4ครับได้ตกเรือน ลาภะได้โยกหน้าตำแหน่งนะครับได้โยกหน้าตำแหน่งตกเรือนสุภะครับปัตตนิบรณสุภะได้โยกนะครับเป็นดาวตรีโกณกันอยู่นะครับส่งผลอิทธิพลส่องแสงถึงกันนะครับส่องแสงถึงกันฉะนั้น ดวงดาวก็ที่โดดเด่นก็จะมีอยู่ด้วยกัน ดาวศุกร์เลข6ดาวพฤหัสเลข5ดาวเสาร์เลข7ดาวเกตเลข9ดาวอังคารเลข3ดาวพุธเลข4ดาวอาทิตย์เลข1อยู่ในกลุ่มนี้ครับ อยู่ในกลุ่มนี้ถ้าจับคู่เด่นนะครับจับคู่เด่นได้ ในชุด3ตัว369ครับ369 3นี่มาจากไหนจากดาวเจ้าเรือนนะครับดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนอยู่ดวงนี้ครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งของดาวราศีมีนซึ่งมีเลข9คู่กันอยู่ครับเลข9คู่กันอยู่ อีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ก็คือเล็งรัศมีส่องแสงถึงครับเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับฉะนั้น ในงวดวันที่1สิงหาคม2563เลขที่โดดเด่นที่สุดก็คือเลข369ครับ369ส่งผลรัศมีแรงครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์กับดาวเกตจะย้าย ราศีในวันที่3สิงหาคมนะครับฉะนั้นรัศมีจะแรงมากครับรัศมีจะแรงมากก็เช่นเดียวกับดาว งวดล่าสุดนะครับคือดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่17นะครับ หวยสลากกินแบ่งรัฐบาลออกในวันที่16ฉะนั้นดาวมีพลังมากก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสก็ย้ายในวันที่17ผลการออกสลากเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 53 ครับออก 53 คือดาวพฤหัสนี่ส่งผลแรงนะครับคือว่าโดดเด่นมีพลังอีกดวงหนึ่งครับจะเป็นเช่นเดียวกันหรือไม่ครับ ในวันที่ 3ดาวศุกร์กับดาวเกตจะย้ายราศี ถ้าจะมาคู่กันจะเป็น 69 หรือ 96 นะครับในคู่นี้ครับแต่ว่ามีดาวอังคารเกาะกลุ่มอยู่ดาวเจ้าเรือนครับฉะนั้นผมก็น้ำหนักไปที่ 369 ตัวหนึ่งครับส่วนอีกคู่หนึ่งคือ164 ครับ164 ด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่ โยกหน้าเข้าหากันครับโยกหลังครับไม่ใช่โยกหน้าครับโยกหน้าเข้าหากันเป็น 5 เป็น 3 ต่อราศีครับจากราศีพิจิกครับนับไปเป็นราศีที่5นะครับ1 2 3 4 5ครับได้ตำแหน่งส่งผลนะครับดาว พุธดาวอาทิตย์นะครับโยกหาดาวศุกร์ดาวศุกร์โยกหาดาวอังคารส่งผลแรงอีกดวงหนึ่งนะครับนี่คือดวงดาวที่ส่งผลรัศมีแรงครับคู่หนึ่งครับจากนั้นผมก็ให้องค์ประกอบก็จะเป็นที่164ตัวหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งก็764 764เพราะ เราเลข7นี้มาจากเลขกำลังวันครับเลขกำลังวันคือเลข7นะครับเลขกำลังวันคือเลข7ก็ประกอบกับด้วย64นะครับ โอกาสที่จะเป็นชุดหนึ่งก็คือ764อีกตัวหนึ่งครับส่วนชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวที่โดดเด่นเน้นมากที่สุดก็คือ6996ครับน้ำหนักไปที่69มากกว่านะครับ6996 6446ครับ7557ครับอีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นก็คือ75ครับ75เป็นเลขโดดเด่นนะครับเพราะเลข75นะถ้าสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ กำลังของ ดาวเสาร์ก็คือเลข7ครับเลข7ส่งผล ส่งแสงรัศมีถึงครับส่งแสงรัศมีถึงแล้วก็เลข5คือดาวพฤหัสอยู่ที่ ยังอยู่ที่28องศาครับ28องศาส่งผลเต็มที่ครับ ดาวเสาร์28องศา27องศาครับดาวเสาร์27องศา28องศาส่งผลเต็มที่ครับฉะนั้น7557ครับอีกชุดหนึ่งครับเน้นไปที่75ครับ6975ถ้าเลขตามดวงครับเลขตามดวงนี่คือวิเคราะห์ดวงตามดวงดาวชะตาดวงดาวราศีดาวจรที่สถิตโคจรในวันที่1สิงหาคม2563ครับนี่คือข้อมูลนะครับ ส่วนดวงชะตาท่านที่จะมีโชคมีลาภนะครับมีโชคลาภ ดวงไหนบ้างราศีไหนบ้างที่จะมีโชคมีลาภครับ ราศีที่จะมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็คือราศีพิจิกครับมีดาวอังคารเกาะกุมอยู่นะครับราศีพิจิก และราศีพฤษภก็ยังแรงอยู่ครับส่งผลเต็มที่ครับราศีพฤษภครับ อีกราศีก็คือราศีนี้ครับราศีมีนครับราศีมีนและราศีกันครับราศีกันที่ส่องแสงถึงอยู่นะครับส่องแสงถึงอยู่ และอีกราศีดวงหนึ่งราศีหนึ่งก็คือราศีธนูนะครับราศีธนูดาวจันทร์โคจรเคลื่อนย้ายทับพฤหัสจันทร์ทับพฤหัสจะส่งผลให้มีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้น นะครับเลขเด่นเลขมงคลกับคนที่เกิดในราศีธนูคือเลข5775ครับ5775เป็นเปอร์เซ็นต์เลขเด่นที่สุดนะครับนี่คือตัวเลขมงคลกับเจ้าของดวงชะตาส่วนราศีอื่นไม่ใช่ว่าท่านจะไม่มีโชคเป็นลาภนะครับก็อาจจะมีพอประมาณครับ แต่ว่าผมวิเคราะห์ให้ดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่มีดวงมากที่สุดนะครับเด่นที่สุดวิเคราะห์ตามดวงชะตาชีวิตของคนที่จะมีโชคเป็นลาภผมก็วิเคราะห์เป็นตัวเลขกับดวงชะตาของ ท่านนั้นๆนะครับตามราศีนั้นๆนะครับนี่คือตัวเลขมงคลเลขเด่นนำโชคนะครับ ที่วิเคราะห์ตัวเลขเด่นให้กับท่านสมาชิกสำหรับท่านที่ชอบแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่วนท่านที่ไม่ชอบแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ดูเพื่อให้เกิดความรู้ฉะนั้นนะครับเพื่อความรู้ของท่านจะได้ มีข้อมูลในการ รู้ดวงชะตาชีวิตตัวเลขเลขไหนบ้างที่จะเป็นเลขโดดเด่นเลขตัวไหนบ้างที่ไม่โดดเด่นนี่คือทัศนะแนวทางความรู้เกี่ยวกับตัวเลขมงคลกับเจ้าของดวงชะตาชีวิตนะครับนี่คือข้อมูลนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์เลขมงคลเลขนำโชคเด่นตามดวง ในช่วงนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ ตัวเลขดวงชะตาชีวิตให้กับท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับก่อนจะจบกันนะครับก็ สรุปในงวดล่าสุดนะครับที่ผมวิเคราะห์ตัวเลขไว้นะครับตัวเลขเด่นตามดวงเลขนำโชคเด่นตามดวง งวดล่าสุดนะครับที่วิเคราะห์ไว้ว่า เลข6น่าจะเป็นเลขที่โดดเด่นนะครับ เลข6น่าจะเป็นเลขที่โดดเด่นก็เลข6ก็เดินตามสูตรนะครับเลขเด่นตามสูตรนะครับส่วน เน้นเป็นน้ำหนักไปที่3ตัวนี่ไม่มาตาม3ตัวครับส่วนชุด2ตัวครับชุด2ตัวก็ถือว่า เป็นเลขเด่นตามดวงอยู่นะครับเลขเด่นตามดวงในชุด2ตัวเลขท้าย2ตัวล่างก็คือเข้าตาม เลขเด่นตามดวงครับ2ตัวล่างครับเข้า53ครับหรือว่า 53 ถ้าท่านสมาชิก ที่ชอบเลขตัวไหนครับที่วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกได้ดูและก็ชอบก็ตามดวงชะตาชีวิตของท่านตามเลขตามดวงนี้ ก็จะชอบจะเป็นเลขที่ออกนะครับออกประจำนี่คือ53งวดล่าสุดนะครับ ถ้าท่านสมาชิกท่านใดที่มีโชคมีลาภก็แสดงความ ยินดีและดีใจเลยครับส่วนท่านที่ไม่มีโชคมีลาภก็ลุ้น ดูในงวดต่อไปเลยครับนี่คือข้อมูลนะครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1สิงหาคม2563เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ